สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้มาพบกับรายวิชาภาษาไทยม.3 กับ Kru Aom นะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติกันนะคะ ก่อนอื่นเราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนค่ะ นักเรียนสามารถบอกถึงหลักการสังเกตของคำศัพท์บัญญัติและคำทับศัพท์ได้ ในวันนี้ Kru Aom มีคลิปดีๆมาฝากเกี่ยวกับเรื่องภาษาจีนและภาษาญี่ปุ่นไปชมกันเลย
สวัสดีครับ เด็กๆชั้นม.3 ทุกๆคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกๆคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้เรากลับมาเจอกันอีกแล้วนะพี่ใหญ่แห่งวงการศึกษามัธยมตอนต้นถูกปะวันนี้เรากลับมาเจอกันครูอุ้มเนี่ยเตรียมเรื่องราวดีๆมาฝากเด็กๆม.3 อีกครั้งหนึ่งแล้ววันนี้ครูอุ้มจะสอนเรื่องอะไรเรื่องคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติเรื่องนี้เราเรียนผ่านกันไปแล้ววันนี้ครูอุ้มนำกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งการทบทวนในครั้งนี้เนี่ยเป็นการทบทวนแบบชิลๆเป็นการทบทวนแบบง่ายๆเพราะครูอุ้มถือว่าเด็กๆทุกๆคนเนี่ยมีพื้นฐานความรู้ที่ดีอยู่แล้วนะดังนั้นวันนี้เราจะไปกันแบบด่วนจีเลย <laughs> โอเคไหมเราจะไปกันแบบด่วนจีเลยนะวันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนแบบจริงๆจังๆครูอุ้มถามนิดนึงคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติคืออะไรรู้ไหมลูกคืออะไรเกิดจากอะไรพอรู้ไหมก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนเจาะลึกทีละอันเนี่ยคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติเกิดมาจากอะไรลูกใครรู้ ใครรู้ใครรู้ยกมือขึ้นใครรู้ยกมือขึ้นคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติเกิดจากอะไรเกิดจากการพัฒนาโลกลูกเกิดจากการพัฒนาประเทศเกิดจากการพัฒนาประชากรโลกประชากรประเทศเกิดจากการพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆเมื่อเทคโนโลยีในโลกของเราเนี่ยมันพัฒนาพัฒนาพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆมันจึงเกิดสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆมันจึงเกิดวัฒนธรรมใหม่ๆมันเกิดเทคโนโลยีใหม่ๆและพอมันเกิดเทคโนโลยีใหม่ขึ้นมาวัฒนธรรมใหม่ขึ้นมาสิ่งประดิษฐ์ใหม่ๆขึ้นมาปุ๊บมันก็จำเป็นต้องมีชื่อเรียกคำเหล่านั้น มันจำเป็นต้องมีชื่อเรียกคำเหล่านั้นและเมื่อคำเหล่านั้นเนี่ยมันแพร่กระจายเข้ามาในประเทศไทยอ่ะ ประเทศไทยเราก็จำเป็นต้องมีชื่อเรียกคำเหล่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องรับวัฒนธรรมนั้นเราต้องการรับเทคโนโลยีนั้นไงแต่เราไม่มีชื่อเรียกเราจึงต้องคิดวิธีที่เราจะเรียกชื่อคำเหล่านั้นสิ่งประดิษฐ์เหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นมาใหม่มันก็มี2วิธีลูกวิธีแรก ทับศัพท์ วิธีที่สองบัญญัติศัพท์เพื่อที่เราจะได้มีคำใช้ไงมีคำที่เรียกคำเหล่านั้นงงอยู่ไหมยังงงอยู่นะดังนั้นเราไปดูเราไปเจาะลึกทีละอันว่าคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติคืออะไรอย่างที่ครูอุ้มบอกไปแล้วว่าคำทับศัพท์มันคือวิธีการหนึ่งที่เราจะใช้เรียกคำศัพท์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ยกตัวอย่างเช่นคำว่า ดูนะยกตัวอย่างคำว่า คำนี้อ่านว่าอะไรภาษาอังกฤษเด็กๆทุกคนต้องเก่งภาษาอังกฤษอยู่แล้วเพราะว่าสอนโดยครูหยง <laughs> ถูกไหมคำนี้อ่านว่า Facebook ถูกปะ Facebook เมื่อ Facebook มันเข้ามาในประเทศไทยเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีวิธีการจัดการว่าเราจะเรียก Facebook ยังไง ถูกไหมและวิธีการที่เราเรียก Facebook คือเราเรียกว่า Facebook เลย เราได้มีคำไทยใช้ไหมไม่มีเรามีคำไทยใช่ไหมหนังสือหน้าเฟซแปลว่าหน้าบุ๊กแปลว่าหนังสือเรียกเป็นคำไทยว่าหนังสือหน้าอย่างนี้ไหมไม่ใช่เราเรียก Facebook ว่า Facebook ดังนั้นลักษณะเช่นนี้แหละมันจึงเรียกว่าคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษใช้อย่างไรเราใช้อย่างนั้นมันเรียกว่าการทับศัพท์ลูกคือการถ่ายทอดเสียงออกมาให้เป็นภาษาไทย ถ่ายทอดเสียงให้เป็นภาษาไทยนะเช่น Facebook นี่แหละถ่ายทอดเสียงเป็นคำนี้ลูก Facebook งงไหมเนี่ยไม่งงนะจำไว้นะวิธีการที่ภาษาอังกฤษใช้อย่างไร ไทยใช้อย่างนั้นและถ่ายทอดเสียงให้เป็นคำไทยเราเรียกว่าคำทับศัพท์ลูกFacebook เขียนอย่างนี้นะห้ามเขียนผิดนะอ้าวอีกคำหนึ่งนะคำว่าอะไรคำนี้ คำว่าอะไรอุ้ยคำนี้สอนบ่อยแต่ก็เขียนผิดบ่อยคำว่าอะไรอ่านว่าดอนอัดป่ะ อ่านว่าดอนอัดป่ะ ไม่ใช่อ่านว่า อะไรอ่านว่าดูนุช ใช่ป่ะโอ้ยครูอุ้มเป็นครูสอนภาษาไทยครูอุ้มไม่รู้จะอ่านว่าอะไรอ่ะอ้าวอ่านว่าโดนัทโดนัทเขียนยังไงลูกโดนัท โดนัท ก็เป็นคำศัพท์หนึ่งที่เราไม่รู้จะใช้คำไทยว่าอะไรดีเราก็เลยใช้ทับศัพท์ไปเลยว่าโดนัทโดนัทเขียนยังไงเด็กๆ80%เขียนโดนัทผิดลูกเขียนโดนัทผิดนะอ้าวโดนัทเขียนยังไงสระโอดอเด็กนอหนูไม้หันอากาศทอทหารป่ะ อันนี้คือที่หนูเขียนกันใช่ไหมผิดลูก คำนี้ผิดลูกโดนัทเขียนยังไงโดนัทไม่ได้เขียนสระโอดอเด็กนอหนูไม้หันอากาศทอทหารนะลูกใครเขียนนัดแบบนี้ผิดลูกโดนัทเขียนยังไง โดนัทต้องเขียนแบบนี้ลูกสระโอ ดอเด็กนอหนู ไม้หันอากาศและ ต่อเต่าลูก นี่คือการเขียนโดนัทที่ถูกต้องจำไว้นะเด็กๆโดนัทต้องใช้ต่อเต่าลูกถ้าใช้ตัวทีสะกดต้องใช้ต่อเต่าสะกดเช่นเดียวกับคำว่าอะไรเช่นเดียวกับคำว่าเชิ้ต เราก็ใช้ เชิ้ตตัวนี้ลูกถูกปะเราใช้ต่อเต่าถูกไหมเช่นเดียวกับคำว่าคอนเสิร์ต ใช่ไหมเราก็ใช้คอนเสิร์ตตัวนี้ลูก ถูกไหม สระอีอยู่ตรงนี้นะอันนี้ ถูกไหมดังนั้นถ้าคอนเสิร์ตใช้ต่อเต่าเชิ้ตใช้ต่อเต่าโดนัทก็ต้องใช้ต่อเต่าลูกยากไหมเนี่ยไม่ยากนะดังนั้นผ่านไหมคำทับศัพท์ผ่านไปเลย คราวนี้เรามาถึงอีกวิธีหนึ่งลูกอีกวิธีหนึ่งก็คือศัพท์บัญญัติ เมื่อเรามีคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาสิ่งประดิษฐ์ใหม่ขึ้นมาแพร่กระจายเข้ามาในประเทศไทยแต่ว่าเราสามารถบัญญัติศัพท์ลงไปแทนคำนั้นได้เราไม่จำเป็นต้องใช้คำภาษาอังกฤษเพราะคำภาษาอังกฤษบางคำเนี่ยมันยากไปมันออกเสียงยากเราจึงต้องนำคำไทยหรือคำบาลีสันสกฤตเนี่ยไปบัญญัติศัพท์แทนคำนั้นซะเช่นคำว่าอะไรเช่นคำนี้ลูก อันนี้อ่านว่าอะไร television เดี๋ยวอัญเชิญนะอัญเชิญร่างครูหยงก่อน television ใช่ไหม television คุณแม่ค่ะซื้อ television ให้หนูหนึ่งเครื่องสิคะหนูอยากได้ television เครื่องใหม่จังเลยอะค่ะเนื่องจาก television เครื่องเก่าของหนูเนี่ยมันเก่าแล้ว television ที่หนูไปเดินห้างมาเนี่ยมันดีมากเลยค่ะคุณแม่คะซื้อ television ให้หนูเครื่องหนึ่งค่ะ <laughs> เราพูดแบบนี้ไหม เราพูด television ไหมเราพูดทับศัพท์ป่ะเราไม่ได้พูดทับศัพท์ television เรามีศัพท์บัญญัติของเราใช้ว่าอะไรลูกโทอะไร โทร ทัศน์นี่แหละคือศัพท์บัญญัติลูกเอาอีกสักคำอีกสักคำโทรศัพท์ โทรศัพท์ tele อะไร telephone <laughs> ออกเสียงนะออกเสียงแบบครูไทย telephone นะ telephone เนี่ยก็มีศัพท์บัญญัติใช้ลูกศัพท์บัญญัติว่าโทรศัพท์ โทรศัพท์อุ้ยง่ายมากง่ายมากนะคราวนี้ มันมีอีกคำหนึ่งลูกอีกคำหนึ่งอยากฝากอีกคำหนึ่งเช่น แหมพอเริ่มสอนก็เริ่มมันนะเริ่มหยุดไม่อยู่อ้าว คำนี้ลูกอ่านว่าอะไร แฟน แฟนเนี่ยแปลว่าอะไร เราไม่ได้แปลมานะแฟนเนี่ยมันคือสิ่งประดิษฐ์ ใช่ไหมมันคือสิ่งประดิษฐ์สิ่งหนึ่งและเราต้องการที่จะบัญญัติศัพท์ลงไปเราเลยเรียกแฟนว่า เราเลยเรียกแฟนว่าเบบีป่ะ เราเลยเรียกแฟนว่าที่รักหรือเปล่า เราเลยเรียกแฟนว่ายาหยีเราเลยเรียกแฟนว่าป๊าป๊ามาม้าหมีตาเองอย่างนี้ป่ะไม่ใช่นะแฟนเนี่ยเราเรียกว่าพัดลมลูก พัดลมเพราะว่าอะไรเพราะว่าคำว่าแฟนเนี่ยมันคือสิ่งประดิษฐ์สิ่งหนึ่งที่มันมีใบพัดและหมุนได้ด้วยแรงลมเราจึงใช้คำไทยเราบัญญัติเข้าไปว่า พัดลมง่ายไหม ง่ายมากๆเลยนะวันนี้จบแล้วเรื่องคำทับศัพท์และศัพท์บัญญัติทบทวนเน้นย้ำนิดนึงถ้าเกิดคำศัพท์ใหม่ขึ้นมาและเราใช้เหมือนภาษาอังกฤษหรือใช้เหมือนคำภาษาเดิมเลยเนี่ยเราจะเรียกว่าคำทับศัพท์ลูกแต่ว่าถ้าเราเปลี่ยนแปลงไม่ใช้คำภาษาเดิมหรอกเอาคำไทยหรือคำบาลีสันสกฤตไปบัญญัติไปแปลงคำเดิมเนี่ยเราจะเรียกว่าศัพท์บัญญัติยากไหมไม่ยากนะครูอุ้มเชื่อว่าเด็กๆทุกคนเนี่ยเข้าใจครบถ้วนตอนนี้ก็ได้เวลาที่เราทุกๆคนจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันแล้วพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วลุยเลย
เรามาดูภาระงานกันนะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งงานให้ตรงเวลานะคะ สำหรับวันนี้ Kru Aom ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ